สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูเจ้าตุ๊กแกน้อยตัวแสบที่บ้านผม มันชื่อจิ๋วครับ จิ๋วเนี่ยเป็นตุ๊กแกที่พลังเยอะเกินตัว ชอบปีนป่ายไปทั่ว ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย ต้องฝึกจิ๋วให้เป็นนักปีนป่ายมืออาชีพ ผมเริ่มจากการเอาลังกระดาษมาวางซ้อนๆกัน แล้วก็บอกจิ๋วว่า จิ๋วจิ๋วปีนขึ้นไปเลยลูก ข้างบนวิวดีนะ จิ๋วก็ทำท่าเหมือนจะเข้าใจ กระดึบกระดึบขึ้นไปทีละนิดนิด ผมก็เชียร์ใหญ่เลย เก่งมากจิ๋ว อีกนิดเดียว พอจิ๋วปีนขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม ลังกระดาษที่ผมอุตส่าห์ต่อไว้มันก็ครืนครืน พังครืนลงมาทั้งยวง จิ๋วร่วงตุ๊บลงมาในอ่างน้ำที่ผมเตรียมไว้ให้มันกินน้ำพอดีเป๊ะ สภาพจิ๋วตอนนั้นคือเปียกปอน มองหน้าผมแบบงงๆ เหมือนจะถามว่านี่มันการฝึกแบบไหนเนี่ยพ่อ ผมนี่ขำจนท้องแข็งเลยครับ สรุปว่าแผนฝึกสุดยอดของผมก็โป๊ะแตกไม่เป็นท่า จิ๋วเลยได้แต่ส่ายหน้า แล้วก็ไปนอนผึ่งพุงอยู่บนใบไม้เหมือนเดิม สงสัยจะเข็ดกับการปีนป่ายไปอีกนานเลยล่ะครับ